อ่ะหวัดดีนะครับผมอ๋อมันดึงเอียงดึงเอียงมันดึงดึงไม่ขึ้น คือนักต่อยตรง เออเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูอาการรถหน่อยเนาะอันนี้
โอ้ปล่อยเนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปเนี่ย
อ่าเป็นเจ้าพลังนะครับเจ้าพลังหนึ่งศูนย์ห้านะครับนี่
นี่เดินหน้าเลยครับ
อ่า ก็อาการพี่เขาบอกว่าทำมาแล้วนะครับแต่ว่ามีปัญหาคือติดยากนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง น่าจะชิมูล่านะครับแต่จำไม่ผิด เกิดไม่ทันด้วยรุ่นเนี้ย <laughs> เดี๋ยวให้อันนี้คืออาการเดียวกันนะครับติดยากนะครับก็เดี๋ยวไอ้นู้นเดี๋ยวผมลองลองลองเช็คลองหมุนดูก่อน ห้ามใช้อันนั้นเด้อตัวช่วยเด้อ มือหมุนเด้อ ห้ามใช้มือหมุนแบตเด้อ <laughs> ลองดูดิ
มันใช้ได้มันใช้ได้แล้วมันรูด
อะไรรูดอ่ะ
รูดนะ
อะไรรูด
แกนน่ะ
พังไปแล้ว อะไรวะ หมุนยังไงรูด อ่ะโอเคอาจจะลองเครื่องไหนก่อน
นี่
เอา อ่ะฟังเสียงเลยดิว่ามันติดยากเพราะอะไรนะครับ หมุนหมุนรูเล็ก
ไหนดิ จะหามาสิ
หมุนรูเล็ก ฮะ อ๋อไปแล้วเดี๋ยวเอาที่นี่พี่ นี่ช่างตะกร้าอยู่นี่ นี่ตะกร้าดิ เออได้ เอาฟังแล้วค่อยๆออดออดไปก่อนนี่ เออออดแรงเนี่ย โอ้โหแกฟังเสียงนี่เฟืองลืมเลยเนี่ย
เอา
เอาไง เอ้าเงียบแล้ววะ ทำไมหมุนเร็วโอ้วาวรั่วเลยเฮ้ย ลองหมุนไหม โอ้
เนาะ
รั่วไหม มันฟอดเลยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย โอ้โห ต้องบดวาล์วใหม่เลยพี่เดี๋ยว
มาทำไมมัน
เนี่ยนะ บางทีเนี่ยเดี๋ยวที่บอกพี่อะแรงอัดไม่พอ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวนี้จะถอด บดวาล์วใหม่ เฮ้ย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 แม่ส่งมั่วเลยแม่ มู่ไหนนี่มีไหมพี่เอาของมันดีกว่า
เนี่ยมันเรื่องนี้
ไอ้รุ่นนี้นี่ไม่แน่ใจนะว่าปั๊มมันน่าจะใช่คูโบต้าหรือเปล่า
มันเรื่องนี้หรอวะ แบบนี้อ่ะก็เร่งอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย เนี่ย
เกิดไม่ทันเลยมึงอ่ะ มาให้ลองดูแล้วมือหมุนเก็บเขาไว้ดีเด้อ
เครื่องไม่เคยใช้ทั้งคู่เลยผม ไอ้ตัวนี้ครับซื้อปั๊มลมแล้วก็แถมมาแต่ว่ามันก็ติดแต่ทีนี้
อ๋อ พอ พอไปซ่อมปุ๊บไปติดเลย
เออ
อ้าว <laughs> หมุนยันมาเลย อันแรกหมุนได้ เต็มที่กันมือถลอกวะเนาะ มันยกไปไงดูเนี่ย
กด
กดกดเออแหมไม่เป็นนี่ว่า
กด นะ
ออดดีนะ เอา แรงอัดดี
น้ำมันมันลงหรือเปล่า
อืมลองเช็คลองดูพวกลูกปั๊มอะไรเขาที่มันมันใช้ได้เปล่า
ทำดิ
มันต้องมีอีทเมตรเลยวะ
เมื่อก่อนคนที่บ้าน
มันออดไหมพี่ทีแรกอะมันน่าจะออดนะรุ่นเนี้ย
ไม่รู้ผมก็ไม่มายังไม่ได้ใช้สักทีเลยเนี่ยเอาแต่มันติดผมผมลองติดมันก็ติดเอาพอไป
อ๋อ
ลองดูน้ำมัน
ไปให้เขาเช็คมาว่ามันติดยากมานั้นมันก็ไม่ติดเลยนะ
เออ
ดูน้ำมัน
โอ้น้ำมันมันลงไม่ทันนะ
มีน้ำมันมันติด ก็มี
ไม่ก๊อกก๊อกมันมันมันต่ำเกินไปเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยต่อ เอามาแล้ว อ่ะลองล็อกดูก่อน
จอย
บางทีฝาเนี่ยมันต้องมีรูระบายนะพี่ไปปิดปุ๊บมันมันไม่มีลม
ลองไล่แก๊สดูไหม
มันอดแล้วมั้งน่ะแล้วมันก็เสียงขนาดนี้มาทีแรกอะ
มันเด้งยังไงเนี่ย
หนึ่งแล้วเอา
แล้ว
มาแล้วเอา มันบูดไปต่อ
มันใหม่ น้ำมันผมผมเติมเมื่อเช้านี่
อืม เอา
มันขึ้นนี่ยัง
เอาลองดูลองดูมันขึ้นยังไงเอาผัดกันเออ
ไม่ มันออกแป๊บล่างมันจะไม่ขึ้นบนเหรอ
เออ รอให้ขาอ่อนไปที่หมุนน่ะยกดันไป
เนี่ย
ดูที่ออกไหม
หยดอยู่นะ
อย่าล้นที่ช่าง ลองแกะพวกวาล์วปั๊มกับลูกปั๊มมาดูแล้วเกิดไม่หายนะ เฮ้ยเฮ้ยดันดันมา จะงัดอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห หมดแล้วมันแค่นั้นแหละ อือหือไก่แล้ว <laughs> เอาเอาหรือ ลูกปั๊มมาดูก่อน อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับก็สำหรับเครื่องนี้สรุปแล้วเป็นไงช่าง เปลี่ยนปอกลูกแหวนใหม่เลย เดี๋ยวนี้ใส่กองเขาไหมเนี่ย
ใส่กล่องครับ
อือหือ แหม่ โอ้โห เฮ้ยมันจะกองตันนะถึงรถไม่ติดเนี่ย มีส่วนนะเนี่ย ก็อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ร้อยสิบห้าไปเนาะ อ่า แล้วก็เมื่อกี้มาดูแล้วก็คือฝาสูบนี่เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นของเทียมนี่นะครับดูรู้เลยนะครับ อ่า ของเทนี่จะมี รหัสตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเขียนเลขสิบ นะครับให้ดูของแท้ มีฝาแท้มาตรงนี้ เนี่ยดูที่เครื่องเลยแน่นอนนะครับ ของแท้ดูง่ายนะครับยันมานะครับฝานะครับ นี่นะครับ เลขสิบแล้วก็มันจะมีอ่าหนังสือเขียนตรงนี้นะครับนี่ นี่คือของแท้ อ่าแต่ของเทียมมันก็จะออกร้อนๆหน่อยนะครับ เคยซื้อมาใช้แล้วมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนปั๊มดูนะครับอันนี้คือเปลี่ยนยกเรือนเลยนะครับ อ่าทดลองก่อนดูซิว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับตัวนี้ชิมูระ <coughs> จบไปแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้เปลี่ยนวาล์วปั๊มไปหนึ่งตัวนะครับอันนี้วาล์วปั๊มมันแย่แล้วนะครับนี่ <coughs> ก็ใส่ของ อี ที ไปเลยนะครับ เท่ากัน เนี่ยนะครับแล้วก็ อ่าเห็นช่างเขาบอกว่าเขาเอาแหวนตัดอะไรนะตัดกระป๋องเบียร์รองมาไงเดี๋ยวไม่ได้เจาะรูกลาง แจ๋วเลยนะ
เข้าไม่ได้
<coughs> ก็ทีนี้ก็ติดง่ายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยติดที่หลังนะครับ เคาะเข้าไปเลย เคาะเข้าไปเลย อ่าอันนี้เดี๋ยวยืมปั๊มเสียน็อตมาใส่ก่อนนะครับอันนี้ปั๊มยกเรือนเลยนะเอาของร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบมาใส่นะครับ เดี๋ยวดูที่มันจะติดไหม ลูกเบี้ยวก็หันหน้าถูกป่ะ
อ่านะครับมาดูตัวเจ้าพลังครับวันนี้ นี่ฟิตเปลี่ยนลูกแปะเอ้ยลูก เปลี่ยนลูกสูบปอกแหวนไป ครับมาลองดูช่างภูมิวันนี้แวะมาเที่ยวนะช่างภูมิ
ลองลองทั้งสองตัวเลย
ครับ เกน้ำมันขึ้นดีครับ แล้วก็เปลี่ยนฝาสูบไปครับเอาฝาแท้มือสองใส่เข้าไปนะครับ ลองลองนี้เบาได้ไหม เบาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ กดค้างเลยได้
ค้างนะ
เออ
เปลี่ยนอะไรไปบ้างอาจารย์ตัวเนี้ย วางบ้านอย่างเดียว
อ่า
อ่าบอกเขาไปด้วย
ตัวนี้เปลี่ยน วาล์วปั๊มอย่างเดียวนะครับ
เป็นไงมันติดนะครับ เบ่งยัง
เอา เอาลองลองลอง
<laughs>
กดลงกดลง อ่า เครื่องยังเงียบอยู่นะครับ ตัวนี้เอามาเปลี่ยนวาล์วปั๊มอย่างเดียวนะครับ ลุงที่แรกไม่ติดเลยครับ อ๋อ อ่าโอเคครับ ก็ใครสนใจครับจะทำเครื่องนะครับก็โทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ